นิทานก่อนนอนเรื่องเด็กน้อยกับฝูงพึ่งโดยแอปเปิลสุวิมนวันหนึ่งขณะที่เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในป่าทึบเขาเที่ยวเล่นมองดูพันไม้ต่างๆระหว่างทางนั้นได้เหลือบไปเห็นรังพึ่งขนาดใหญ่อยู่บนต้นไม้จึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงใช้กิ่งไม้เขี่ยรังพึ่งดูทันใดน,นั้นเองเหล่าฝูงพึ่งคิดว่า เด็กน้อยกำลังจะทำร้ายและขโมยน้ำผึ้งจึงบินออกมาจากรังแล้วรุมต่อยเด็กน้อยจนได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากเด็กน้อยจึงตะโกนว่าพอแล้วพอแล้ว,ลวหยุดต่อยข้าเถอะข้าไม่ได้มาเอาน้ำผึ้งของพวกเจ้าหรอกนะแต่เหล่าฝูงพึ่งไม่ฟังและตอบก,กลับมาว่าข้าไม่เชื่อในคำพูดของเจ้าหรอกแล้วเหล่าฝูงผึ้งก็ไล่ต่อยเด็กน้อยจนเขาต้องหนีออกจากป่าไป Bedtime story about a little boy and a swarm of bees by Apple Suiman one day while a little child walking into the dense forest he wandered around looking at various plants on the way he saw a large beehive it was in the tree so i decided to walk in and take a closer look out of curiosity so he used a branch to pry out the honeycomb and look at it suddenly the bees thought the little boy was about to attack and steal the honey. So he flew out of the nest. And then attacked the little child until receiving a lot of pain. The little boy shouted, Enough is enough. Stop teasing me. I didn't come to take your honey. But the bees didn't listen. And replied, I don't believe in your words. Then the bees chased the little boy. Until he had to escape from the forest.